We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
อ่ะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย เอ็ก โอ แล้วก็ พี จี นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกนะวันนี้ก็มาในเกมสล็อตโรม่าเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาปรับเหมือนเคยนะฮะที่ทุนห้าร้อยนะครับมาโอเคเริ่มเลยนะอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับก็รอบแรกผมกะจะมาที่การปั่นแบบเทอร์โบไปก่อนนะครับ นะฮะปั่นเทอร์โบไปก่อนนะฮะกะจะใช้แค่ประมาณ หกครั้งเท่านั้นนะครับพอปั่นไปถึงหกตรงนี้นะผมก็หยุดนะฮะอ่ะโอเคสวยครับโลชุดนี้ นะฮะ อ่ะผมก็หยุดนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะที่ผมเอามาใช้นะฮะแล้วก็พออยู่ตรงหกแล้วเราก็มาปั่นเทอร์โบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้ผมก็จะมาหมุนแบบปกตินะฮะอ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะหมุนแบบปกติไปนะครับแบบนี้นะฮะ โอ้โหยังสวยครับโล่เรียงมาเป๊ะๆเลยนะฮะ อือหือ big win แรกมาแล้วครับผมพอจังหวะมันได้พอดีนะครับก็ ผมก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมเพิ่ม bet นะครับเป็นสิบห้านะครับก็เทอร์โบนะครับแล้วปรับตรงนี้เป็นสิบเหมือนเคยนะฮะปรับเป็นสิบนะครับปั่นไปจนกว่าตรง auto เนี้ยเหลือแค่หกนะครับและก็หยุดแล้วก็มาปั่น auto หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มากด แบบเทอร์โบนะฮะอ่า นะครับ <coughs> มาดูกันนะฮะ วัดน่าจะมีลุ้นได้เข้านะวันนี้ผมมาโอ้สวยฮะ ยังไม่ทันพูดอะไรจบเลยนะฮะ มาเน้นๆเต็มๆอีกแล้วนะครับผมโอ้โหสิบห้ามาเต็มจริงฮะ โอ้ต่อยครับผมตรงนี้มีโอกาสได้เข้า free spin หรือเปล่านะครับ เข้า free spin ไปแล้วนะฮะโอ้โห big win ไปด้วยนะฮะ เร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วมากจริงๆนะ ผมจัดไปแบบนี้แป๊บเดียวก็เข้าเน้นๆเป็นชุดเป็นชุดเลยนะฮะ โอ้โห รู้สึกวันนี้น่าจะมานะสำหรับทุน ห้าร้อย บาทของเราในวันนี้นะครับ โอ้มาดีจริงๆนะฮะตรงนี้ ไปครับผม เรียงครับ นะฮะสำหรับท่านใดนะครับช่วงนี้นะครับเว็บของผมปรับปรุงใหม่นะฮะสามารถให้บริการได้ดีกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมนะฮะด้วยระบบฝากถอนระบบออโต้นะครับที่ดำเนินการเสร็จสิ้นภายในสามนาทีเท่านั้นนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะการันตีเงินฝากหลักแสนนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเว็บผมเลยนะฮะ โอเคครับผมมาต่อกันเลยนะครับแล้วผมก็ตามโลโก้นี้เลยนะครับผมไม่พูดนะน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เมื่อใดเห็นเทคนิคผมก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะฮะอันนี้ผมลองปรับเป็นสี่สิบห้าดูนะฮะโอ้สวยงามครับสามร้อยสิบห้าบาทมาเน้นๆนี่ครับ โอ้โหปรับแล้วมันดีจริงๆนะฮะมันต้องมีเทคนิคเล่นนิดหนึ่งนะฮะเพื่อนๆ จังหวะมันได้นะผมว่า นะไปกันต่อครับนี่ผมก็ขึ้นมาสี่สิบห้านะครับใช้ step เดิมเลยนะฮะ ให้ปั่นไปที่หกนะครับนะตรงนี้นะ โอ้สวยครับโล่มาไหมเอ่ยถ้าโล่มานี่ลายงามเลยนะอ้าวโอ้โห ของจริงนะชุดนี้ เน้นๆครับผม โอ้เน้นจริงครับบอกเลยนะฮะโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบบาท โอเคฮะตรงนี้ก็สุดแล้วก็หยุดนะครับหยุดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปั่นแบบอ่าเทอร์โบหนึ่งทีนะครับแล้วก็หยุดเทอร์โบแล้วก็มาปั่นแบบปกติหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นเทคนิคนะฮะ มาดูกันนะครับ อ่ะโอเคหยุดครับผมมาปั่นเลยฮะ สวยครับผม อย่างน้อยก็ได้เข้าเท่าทุนนะฮะนะตรงนี้นะ โอเคนี่สี่สิบห้าแล้วดูเอาไงดีเอ่ยจะไปดีไหมอ่ะลองไป เจ็ดสิบห้าดูนะครับลองใจเจ็ดสิบห้าดูนะฮะปั่นไปทีนึงก่อนนะเจ็ดสิบห้าเท่าทุนไปไม่เสียหายโอ้ชุดนี้สวยครับผมคนโทรมาเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะ เอาหุ่นมาไหมอือหือ แต่หุ่นลายบนมาเยอะนะฮะมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะจังหวะนี้โอเคครับปรับไปนะสิบนะฮะตอนนี้ ปล่อย auto ไปเลยนะครับสี่ครั้งนะฮะพอมันหยุดที่ auto spin ที่หกก็ให้หยุดนะครับเนี่ยหยุดนะฮะแล้วก็มาเทอร์โบหนึ่งครั้งนะครับแบบนี้แล้วก็ปรับเป็นปั่นปกติหนึ่งครั้งนะครับมาดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะฮะ โอเคใครเข้ามารับชมเราฝากกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้โลมาเป็นยังไงนะฮะช่วงนี้โลมาก็ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้นะฮะมันกำลังน่าจะเข้าดีนะฮะกำลังแตกดีนะผมว่านะฮะ แต่ก็บวกเทคนิคไปด้วยเล็กน้อยเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสได้เล่นนะครับน่าจะมีโอกาสได้ มากกว่าเดิมนะผมคิดว่ากันนะฮะใครเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆใน ในการที่เขาจะเอาไปใช้กันต่อๆไปนะฮะไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องขุนศึกสะท้านโลกกันไว้ด้วยนะฮะอ่ะ อันนี้ชัดเจนครับโล่มานะเห็นชัดๆเลยนะฮะแต่ว่าต่อไม่หมดอ่ะไม่เป็นไรก็เข้าอยู่นะชุดนี้ ขวานมาไหมขวานไม่มานะถ้าขวานมาต่อองุ่นโอ้โหยาวสวยไปเลยนะฮะแต่จังหวะนี้ไม่มานะฮะเดี๋ยวรอ แตกแป๊บหนึ่งนะฮะรอมันแตกแป๊บหนึ่ง <coughs> ไปครับผม โอเคครับผมลองร้อยห้าสิบดูแล้วนี่ลองจัดหนักๆดูเลยนะฮะไหนๆก็ เรียกว่ามีกำไรมาบ้างแล้วนะฮะลองจัดหนักๆดูนะฮะว่าถ้าร้อยห้าสิบนี่ออกหรือเปล่านะครับ โอเคตรงนี้ต่อแน่นอนนะเห็นลายชัดเจนนะฮะต่อสองลายด้วยนะครับสวยงามครับผม นี่ก็กำไรแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะชุดนี้ไม่น่าจะมีต่อนะฮะโอเค เข้าใจแล้วตรงนี้ ยังไงผมว่าเสี่ยงไปนะฮะเสี่ยงไปมันไม่มานะมาน้อยลองวนกลับไปใหม่นะฮะเริ่มที่จุดตั้งต้นของเราใหม่นะฮะแล้วก็ ลองไปกันต่ออีกสักทีหนึ่งนะฮะเริ่มจุดตั้งต้นคือเบ็ดหกเลยนะตอนที่ผมเริ่มเนี่ยแล้วลองปั่นมัน ขึ้นไปใหม่นะใช้เทคนิคเดิมเลยนะฮะ เทคนิคเดิมก็คือปั่นนะครับปั่น auto free spin นะครับสี่ครั้งนะครับหยุดตรงหกนะฮะแล้วก็มาเทอร์โบหนึ่งครั้งนะแล้วมาจบที่การปั่นปกติหนึ่งครั้งนะแล้วขยับ bet นะฮะลองกันดูนะเพื่อนๆนะอาจจะมีได้ลุ้นกันก็ได้นะฮะผมว่าคลิปนี้ก็อาจจะมีได้ลุ้นนะ นะฮะอาจจะได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับกำไรเน้นๆนะฮะ โอเคครับผมชุดนี้ ไปฮะ โล โลยังไงโอ้โหลายดูดีมากนะครับน่าลุ้นเข้ามากนะบอกเลยนะฮะลายนี้นะฮะ โอ้โหสวยครับคนโทเลี้ยงยาวครับสิบสองไปเลยนะฮะลายเน้นๆตรงนี้ถ้าขึ้นซ้ายขวาไม่มีนะฮะ ถ้าขึ้นซ้ายขวานี้ได้ต่อแน่ๆนะตอนนี้อ่ะผมขยับไปสิบสองเลยนะเท่าตัวไปเลยนะฮะ แต่ว่าต้องปั๊มเอาสวยงามครับผมยี่สิบสี่บาทชุดนี้นะฮะ ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะกับทุนที่ห้าร้อยที่เราตั้งต้นมานะครับตอนนี้ก็ปั้นมาได้ สามสี่ร้อย นี่คือกำไรแล้วนะครับ แต่ว่าเราอยากจะได้มากกว่านี้นะฮะก็ต้องลองอัดไปดูอีกสักชุดหนึ่งแล้วกันแบบนี้นะฮะ ก็ดูว่าจะหมูหรือจ่านะฮะถ้าหมดก็ถือว่าพลาดนะแต่ถ้าไม่หมดได้กำไรก็ถือว่าโชคดีนะแบบนี้ผมบอกเลยนะฮะ ก็ทุนห้าร้อยตั้งต้นมาได้กำไรสักพันสองพันนี่ผมว่าคุ้มแล้วนะฮะผมบอกตรงนะฮะ โอเคครับผมยังไง ไม่ออกนะฮะขยับเลยนะตรงนี้ผมขยับเพิ่มเป็นสามสิบเลยนะโดดข้ามมาเท่าตัวเลยนะฮะ โอเคครับผมชุดนี้ขวานมาดีฮะ องุ่นมาไหมองุ่นไม่มานะฮะโอ้โหขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะตรงนี้ ไปเลยครับคนโทนะฮะขวานมาไหมตรงนี้เหมือนน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นขวานนะอือหือขวานไม่มานะฮะ ขวานมาก็ดูดีครับชุดนี้แต่ขวานไม่มาให้ผมนะ โอเคฮะ ปรับเป็นสามสิบดูนิ่งๆเนืองๆนะฮะตรงนี้ ไปครับผม อ่า ยังพอได้ลุ้นนะตรงนี้โอ้โหไม่ได้นะฮะ เหมือนจะได้ฟอร์มนะฮะเหมือนจะได้ฟอร์มแต่มันยังไม่ได้ลุ้นนะตรงนี้ นะฮะ อื้อหือผมคิดว่าจะได้อะไรมงกุฎนะแต่เป็นคนโทนะฮะโอ้ตกใจหมดเลยนะครับชุดเมื่อกี้นี้นะฮะ อ่าโอเคครับหยุดครับผมมาเธอแล้วก็ปั่นปกตินะครับโหเข้าบางๆนะฮะแต่ชุดนี้เห็นโล่ต่อชัดเจนฮะอาจจะมีลุ้นได้เข้า free spin หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่น่าได้นะ เพราะว่า เอาสวยครับผมโอ้โหจังหวะคนโทรมาพอดีนะฮะมาต่อให้ต่อเนื่องเลยนะตรงนี้ อือหือ แต่ไม่ได้ไปต่อนะฮะ โอ้แต่เมื่อกี้คือสวยมากแล้วนะครับสำหรับคนโทนะครับ โอ้สวยครับคนโทอีกแล้วนะฮะโอ้โหคนโทจังหวะมาดีจริงๆนะตรงนี้ขวานได้ไปฮะมงกุฎลงมาแถวสองนี่น่าจะยากนะที่จะได้ไปต่อนะครับแบบนี้ มันบังไปหมดแล้วนะครับโอ้โห โอเคฮะก็ไปกันต่อนะผมขยับมาหกสิบนะฮะตรงนี้นะแบบเกมไวไปเลยนะฮะเพราะว่าผมใช้เวลาค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็ประมาณสัก อ่า ตอนนี้ประมาณแปดนาทีจะเก้านาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวขอเร่งเครื่องสักนิดนึงผมกะว่าไม่คลิปนานไปนะฮะ ลองเร่งดูนะฮะ นะครับคนโทรมาดีนะโอ้ชุดนี้ขวานดูลุ้นนะ ดูลุ้นนะฮะโอ้โหไม่ได้นะอะไรนี้เสียดายจริงๆนะถ้ามีขวานขึ้นแถวสี่นี่บอกเลยนะไปต่อกันยาวๆนะแบบนี้ ขอลงสิบไปก่อนครับผม ว่าไม่น่าจะขยับไปไหวนะมันหนักเกินไปนะฮะเบ็ดอื่นไม่ไหวนะ หกสิบนี่น่าจะสุดๆของผมแล้วนะนะตรงนี้โอเควายได้ไหมไม่ได้นะชุดนี้ ไปครับผม อุ้ยสวยครับผมโอ้สวยงามครับสองร้อยชุดนี้ฮะเลี้ยงเต็มๆครับตรงนี้มีโอกาสได้ต่อนะฮะ โอ้โหจบเลยดับฝันเลยนะฮะโอ้โหสารลายมาดีแล้วนะครับตรงนี้ โอเคฮะลองกดเองดูบ้างนะฮะ เป็นยังไงฮะโอ้วายมาต่อขนาดนี้แต่ไม่มีเข้านะเสียดายนะตรงนี้นะ ปึ๊บผมปล่อยให้มันหยุดเองนะฮะตรงนี้ อ่าสวยครับผม ตรงนี้มีลุ้นได้ขวานเข้านะฮะเอาองุ่นมานะฮะตรงนี้อ่าได้ต่อนะแบบนี้ มีลุ้นเข้าต่อนะฮะมีอะไรมาไหมไม่มานะขวานแถวหนึ่งไม่มานะครับ ขวานแถวหนึ่งมานี่องุ่นลงมาต่อแน่ๆนะอุยสวยงามครับผมชุดนี้ขวานกับโล่นะฮะ ตัวนี้มีลุ้นได้ต่อนะฮะเพราะว่าเป็นลายง่ายๆนะโอ้โหอีกแล้วนะครับ มันก็จะทรงทุนเอ่อเขาเรียกว่าทรงกำไรผมที่พันกว่าบาทนี่นะ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่ามันจะจัดให้ผมไปได้สักเท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะ มันไม่น่าจะหยุดที่ตรงนี้หรอกนะครับเพราะว่าเกมมันดูมานะครับมันดูมานะจริงๆนะฮะ อ่ะลองขยับเจ็ดสิบห้าดูนะครับ สวยงามครับผมชุดนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับช่องขุนศึกสถานโลกนะครับ ผมก็จะกลับมาเป็นประจำนะสำหรับคอนเทนต์โลมานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆได้ดูคลิปโลมาผมแบบยาวๆกันแน่นอน นะครับ เพราะว่าโลมาแตกดีเล่นง่ายเนี่ยแล้วก็เป็นเกมยอดนิยมของค่าย Joker และ เอ็ก โอ เลยนะครับ คือเล่นยังไงผมว่ามันมันมันเห็นกำไรมากกว่าเกมอื่นๆนะเท่าที่ผมลองสังเกตมานะฮะ ฝากไว้ด้วยครับโอนโทสวยครับชุดนี้ ได้ลุ้นต่อไหมเอ่ยคนโทก็ลงมานะฮะถ้าลงโทลงมาอ่าเอาหุ่นได้นะฮะตัวนี้ได้ลุ้นเข้า free spin อยู่นะสามครั้งแล้วนะฮะ ตรงนี้ยังไงอ่าดีงามครับผม ก็ free spin ไปนะครับชุดนี้ free spin สี่ครั้งไปนะครับสำหรับคนโทกับ bet เจ็ดสิบห้านะฮะเน้นเน้นอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ไปครับผมวันนี้ผมก็มาสำหรับทุนห้าร้อยบาทนะฮะทุนห้าร้อยบาทเลยนะโอ้ตรงนี้เสียดายนะฮะ ยังไงโอ้โหนิ่งไปหน่อยนะชุดนี้ โลโอ้โหนิ่งจัดนะชุดสุดท้ายไปครับผมยังไงเอ่ย เอ้าไม่ได้อะไรเลยนะสำหรับ free spin ชุดนี้เกลือจริงๆนะฮะนิ่งสนิทไม่คิดอะไรให้ผมเลยนะ ตัวนี้ก็เสียไปครับผมส่งมาที่ หนึ่งพัน อีกแล้วนะครับส่งมาที่ หนึ่งพัน อีกแล้ว โอเคครับผมดูดีฮะตรงนี้ อย่างน้อยยังมีโอกาสได้ลุ้นต่อนะครับอ่าเจ็ดสิบห้าบาทก็ยังดีนะครับแล้วตรงนี้ ผมว่าไม่เสียหายนะ โอ้โหสวยครับชุดนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทมาเต็มๆเลยนะโอ้ต่อเข้าไปอีกแล้วองุ่นโอ้โหองุ่นโลมาจัดเต็มจริงฮะชุดนี้ มีอะไรไหมโอ้โหยังต่ออยู่นะฮะไม่หยุดนะฮะโอ้โหจังหวะนี้เข้าเต็มๆจริงนะฮะสำหรับชุดนี้นะฮะแปดร้อยบาทเลยนะครับ โอ้ มาเน้นๆเต็มๆเลยนะแบบนี้นะฮะโอ้โหคือหยุดได้เลยนะฮะไงก็ว่านี่แหละกำไรที่ผมต้องการแล้วนะฮะไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องขุนศึกสะท้านโลกกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ